สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมไผ่ที่มีขนาดของลำต้นที่เล็กแล้วก็ใบเล็กนะคะ ที่เห็นอยู่คือไผ่หลอดค่ะ นอกจากปลูกใช้ลำทำหลอดดูดได้แล้วนะคะ ไผ่ตัวนี้ ยังสามารถปลูก ทำแนวรั้วปลูกตามแนวทางเดินได้ค่ะ ด้วยลักษณะลำต้นของไผ่ตัวนี้นะคะ ที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ใบเล็กนะคะ เวลาที่เรานำไปปลูกก็ สามารถจัดแต่งได้ง่ายค่ะ ตัวนี้เขาก็แทงหน่อใหม่นะคะ ที่เห็นยืดสูงขึ้นไปก็คือต้นใหม่นะคะ ทางสวนยังไม่ได้ตัดแต่ง ถ่ายคลิปวิดีโอให้ได้รับชมกันก่อนค่ะ เดี๋ยวทางสวนจะมาตัดแต่ง ให้เป็น ทรงรั้วนะคะ หรือทำเป็นแนวรั้ว ให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้เลยนะคะ เขาจะเป็นไผ่ที่ใบเล็กแบบนี้ให้เห็น ใบเล็กๆ สวยๆเลยนะคะ สนใจต้นพันธุ์ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 ติดตามคลิปวิดีโอ ไผ่หลากหลายสายพันธุ์ของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ